เหมือนหมาพูดแถวเนี้ยว่ะแม่ง
หมาผู้ที่อะไรกระจอกควยเด็กก็ไม่นะครับเด็กผู้นี้นะครับไอ้ควายตำรวจกุศลนะครับไอ้ควายเหี้ยมึงก็แข่งกูดิควายเหี้ยถ้าหมาไม่เด็กกับที่อะไรฮะไอ้ควาย
เออ รถโง่โง่ รถโง่ โง
เฮ้ยอ่ย่ารถสีก็โง่แสบตาว่ะแม่
โลกที่เด็กมึงไอ้นัทไอ้กระจอกฮะ ไอ้ควายเหี้ย ปัญญาทำได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์พวกมึงอ่ะฮะ
มึงไปแล้วไปไอเด็กที่อ่ะ
จะมาเก่งแต่ปากกันมากพวกมึงอ่ะไอ้ควายฝีมือไม่มีหน่อยเด็กโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย รถ ทีซีซีวะ
อืม เดี๋ยวได้ยารถลาวกาว
เออ รถถ้าสมเพศอ่ะ
ไอ้ยกูถามจริง ในแก๊งทั้งแก๊งมีแค่นี้เหรอครับ ครับสักที อยากโดนอะแม่งอยากโดนตีนแถวๆเนี้ย
เออ
<coughs>
เอ่อมีอะไรไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ยมึงไอ ไอ C J
โอ้ย อยากโดน
เอ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ ลบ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 ควรเรียกเรียกตลอให้หน่อยดิ
เออได้ครับครับ
โอเคอยากเจอเหมือนกันอ่ะ
ได้ครับ
เออนี่คือมาป่วนผม โอ้ นี่คือมาป่วนใช่ไหมครับ
ครับผมมาซื้อยา
อืมใช่ใช่
หรอหรอครับมาซื้อยาซื้อยาแล้วพูดเหี้ยอะไรเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวกูจัดให้อยากได้ทั้งแก๊งไม่ใช่หรอเดี๋ยวกูจัดให้แค่นั้นแหละ
โอเคอยากได้เหมือนกัน
มึงกับกูคนเดียวให้รอดก่อนไอ้โง่ไอ้เหี้ย
โอเคน้อง อืม
รถโง่โง่
แต่งตัว เออสวยน้องสวย
มึงด่ารถตัวเองหรือเปล่าไอ้ควาย
รถมึงมีปัญญายกล้อไหม
กระจอกอะไอ้เหี้ย หมื่นเก้าไปจ้างซื้อรถโง่ๆขี่อะควาย
รถรถรถมึงยกล้อได้หรือ เปล่ารถมึง
กระจอก
เปล่า
น่าเบื่อแบบแม่ง โอ้ย ผมไม่ได้ทำข้อหาเลยนะครับสักทีเอาตำรวจมาก็เปล่าประโยชน์ อ๋อแม่ง อ๋อไอ้น้อง ไอ้น้อง
อะไรเนี่ย
ไอ้เยอะจับจากเสาไฟมาแม่งแถวนี้แม่งแบบ แม่งไปเถอะ
คันไม้คันมือเหรอพี่
พี่
อ๋อมีทางแกงแค่นี้อ่ะ
พอกูก็อยากโดนที่หัวเหมือนกันอะเป็นโรคเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะ
ตัวเดิมใช่ไหม ตัวเดิม
<coughs>
เป็นโรคที่ในมึงฮะไอ้กระจอกฮะไอ้เด็กงอกง่อยฮะไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย ก็ไม่ได้กลัว
เคลียร์ครับมาเคลียร์ครับ
ไหนอ่ะฮะ
ก็ไม่ต้องขับรถวนไปวนมานะก็มาเคลียร์กันเลย
เคลียร์อะไรครับพวกยังไม่ได้ทำอะไร
ก็คุณ toxic อ่ะ
คุณ toxic
ผมมีหลักฐานนะ
ผมอ่ะเป็นโรคอะไรหรอ
ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย
ถามฮะกูถามมึงตอบกูดิไอ้สัตว์ฮะ
ตำรวจ
ไหนมึงตอบกูดิฮะกระจอก
ตำรวจเอามาเลยห้าพันค่าเรียกรถเอามา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยากโดนทั้งแก๊งนักหรอ ตำรวจไหนวันนี้
รอบต่อไปขอให้โชคดี
กูถามเพื่อนไปไหน
ผมจะไปรู้เหรอ
อย่าห้าวให้มากไอ้เหี้ยเวลแค่เนี้ย
ไหนอ่ะไปเรียกพี่มึงไปดิฮะไอ้กระจอกควยเหี้ยปัญญาผัดปั้นตัวเองให้บ้างนะไอ้สัตว์ฮะเป็นโรคขี้ไอ้ควายมันนั่ง
ไหนอ่ะ ไอ้ แก๊งอะ
toxic ใส่คนอื่น ฮะไอ้เด็กขี้อ่ะ นั่งเงียบนั่งเงียบเป็นขี้อะไรอ่ะไอ้สัตว์ฮะ
เมื่อกี้ยังเปิดไมค์อยู่เลย
โดนด่าอยู่เหรอมึงโดนด่าอยู่เหรอฮะ
Toxic
มึงอะ toxic ไม่ใช่พวกกูมึงอะคนเลิก
ไม่ครับคนนี้ครับ ผมมาซื้อยาแล้วเขาก็มา
ผมมาซื้อยา
แล้วแล้วเขาก็ด่าด่าผมเป็นชุดเลย
ในอีกคนนึงอ่ะ
ทำไมไปทับ
อ๋อแล้วตำรวจอยู่ไหนเนี่ย
ที่มึงหายโดนตกไปเมื่อวาน
แล้วพี่จะ
มึงต้องไปติดต่อนะใช่ใช่มึงต้องติดต่อ
ร้อง ทำไม
เรียกเพื่อนมา
มึงต้องติดต่อ
เรียกเพื่อนมาครับเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา
นี่เออเฮีย
ไอ้ห่า
ใครอ่ะ
อะไรกันอะไรกัน
ไอ้นี่ toxic
เพศเลย
toxic ครับ
สีเหมือนกันนะ
ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย
อะไร
ไม่ต้องดูทรง
เนี่ย toxic เนี่ย
toxic
ในในอีกคนอ่ะนู่น
นะอีกตัวหนึ่งยิงไหมทีเดียวคุยด้วย
มีอะไรไอ้สควอต
มัน toxic นะเห็นว่ามันขับรถชนน่ะ
เออจะไป
skin ตำรวจก็เกิน
แล้วนี่ใครนะ
ไม่รู้ว่าใคร
บิลลี่เหรอ
เบลลี่มากหรือใคร
เนี่ยผมผมอัดคลิปไว้อยู่เนี่ยไอ้มัน toxic อ่ะ มันมีสองตัวที่แรกอ่ะมันบอกว่ามันอะไรมันมันมันป่วนป่วนผมอ่ะ
ไอ้นี่
ผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้ว
อะไรคือมึงไม่เข็ดใช่ไหมคือไม่เข็ดหรอ
อะไรนะอยากเตะต้นไม้เหรออยากเตะต้นไม้เหรอ
ไม่เข็ด
อะไร
ไม่เข็ดหรือยังไง
ต้นไม้อะไรอยากเตะต้นไม้อะไร
กูว่าแล้วกูแม่งทำไมกูคุ้นชื่อมึง
เฮ้ยอย่าไปตีมัน
ไอ้เหี้ยมึงมึง toxic อ่ะไอ้เหี้ย
เอ้าใคร toxic
มันล้มมาไอ้อ่ะพวกมึงที่หายแล้วอ๋อขอโทษขอโทษ
อะไรนะ
เอาเมื่อเมื่อวานเขายัง toxic ใส่ผมเลยผมยังไม่ได้ส่ง
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ยใช่ไอ้เนี่ยใช่ไอ้เนี่ยใช่
แบน
toxic คืออะไรครับ
อ้าว
ก็พิษไทยอะครับ เป็นพิษต่อเซิร์ฟเวอร์เข้าใจว่า
ก็คือการที่มึงแบบไม่รู้แบบมารยาทอะไม่ต้องด่าคนอื่นมั่วๆอะรู้จักก็ไม่รู้จักอะทำตัวตัวถุนเป็นวันอะ
เออนี่ toxic ต่อหน้าตำรวจเนี่ย
แบนนะเว้ย
คือพูดก่อน
เอ้ยผมผมไม่ต้องส่งคลิปแล้วใช่ไหมเนี่ย
นะ
คือ toxic ต่อหน้าตำรวจเลยเนี่ย
คุยแต่รอบแรกคือไม่เข็ดใช่ไหมที่เอาปืนยิงมึงอะ
ไอ้เหี้ยมึงโดนแบนนะเว้ยถ้ามึงทำตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออเขาอุตส่าห์ไปจะไปยิง
ไหนหรอ
เนี่ย
เนี่ยตำรวจ
เขาอุตส่าห์ให้มึง
พูดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
ฮะตอนมึงอยู่กูมึงพูดไม่ใช่เหรอไม่กลัวตำรวจอ่ะฮะ
อ่า
ผมก็ได้แค่พูดแหละครับ
ถ้าผมเจออีกรอบผมส่งแบนนะ
เออ
ไม่มันหลายรอบมากแล้วตำรวจ
เนี่ยผมอัดคลิปไว้เนี่ย ผมให้ส่งส่งให้ไหม
C J พี่ฝากพี่ฝากวอนขอขอคลิปที่เองอัดอยู่อ่ะส่งไปทางเพจเลย
เออได้ครับผม
พวกเนี้ยไม่ต้องไว้หรอก
ได้ครับ
ผมยอมโดนแบนก็ได้ครับ
ตัวพี่
ผมฝากพวกคุณสั่งสอนต่ออีกสักนิดหน่อย
อันนี้ตัวนึงด้วยนะชื่อบูโอเคโอเค
ยอมผมยอมโดนแบนก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมอ้าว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 
อันนี้
อ้าว
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ มันมันขึ้นกะเอ้ยโอ้บอกไม่ได้ โอ ซี ผมยอมโดนแบนก็ได้ครับแต่ผม
อ่ะมึงเข้าใจเรื่อง โอ ซี ไอ ซี แต่มึงไม่เข้าใจที่มึง toxic เนี่ยนะ
ผมไม่รู้ครับ
มึงแยกไม่เป็นเหรอ มึงมึงเคยพูดแล้วไม่เหรอว่ามึงจะเลิกกวนตีนแล้ว จะเลิกนิสัยอย่างนี้แล้วเนี่ยมึงพูดกับกูแล้วไง
หรือว่าตอนกูนั่งด่าด่ามันบอกว่าให้ตั้งแก๊งอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยปากดีอย่างนี้
ใช่
แซ่บเลยไอ้สัส
ที่แรกอะเอ้าอ๋อใครวันนี้อะ
เดี๋ยวพี่จีมาคุยดิอ๋อไหนคุยกันแล้วไงว่ามึงจะเลิกทำนิสัยเหี้ยกันแล้ว
คือสองรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรื่องเนี่ยไม่คือมันรอบนึงเขาให้อภัยมึงนะพี่เต๋าไม่ยิงมึงดีแค่ไหนแล้ว
โอ้โห ย อันนี้ผมผิดจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยอมโดนแบนก็ได้
มันน้อยไปด้วยแค่เองโดนแบนอ่ะสามวันสี่วันนี้
อ้าวเหรอ
เอาถาวร
โดนแบนตลอดเลย
เอาเอาถาวรไปเลยไปพี่ ถ้ามันสองรอบแล้วก็ถาวรเถอะ
นี่อะไรตัวน่ะสองตัวน่ะ เวลสามเวลสี่เนี่ย Toxic
เมื่อไรรอบนึงค่อยส่ง ปล่อยไปก่อน
ขอโทษครับผมน่าจะเล่นผิดคนแล้วครับ
ไม่มึงไม่ควรทำอย่างนี้กับใครเว้ยเอาจริง
ครับ
ๆไม่เกี่ยวต้องเป็น เอ เค หรือใครหรอกแต่ไปเล่นกับ เอ็กซ์ สองเลยมึงจะได้รู้ว่าเป็นยังไง มึงควรตีเขาดิให้แก๊งเนี่ย
ไม่ไม่คุยไม่คุยอย่างนี้บอก
เขาไม่คุยอย่างนี้หรอกกูบอกเลยนะ เห็นเขาซ้อนรถมันเขาลงมายิงมึงด้วยซ้ำ
ไอ้มอน เอ็กซ์ สองมาแก๊งกระจอกไม่ใช่วะ
ผมขอคุยคุยกับน้องผมแป๊บนึง น้องมานี่
แล้วบอกไม่รู้จักกันโธ่ตอนแรกมาด้วยกันบอกรู้จักกันเลย
เอ็กซ์ สองมาแก๊งกระจอก อ๋อโทษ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 
เออแก๊งกู
ลุงลุงคือเก่าสุดละขนาด
อะไรนะ
คือที่แรกอะมันมาป่วนผมแล้วแล้วพี่เนี่ยขี่รถม้ามันเลยมาป่วนต่อไง ผมเปิดโปรแกรมอัดวิดีโออยู่
กูด่าดิไอ้เหี้ย
โอ ซี ผมเปิด
ไว้หรอก
โอ ซี ผม
เดินมาปั่นกูกูไม่ยอมหรอกกูเพิ่งล่าคนมา กูที่รถของกูมาดีกูจะมาซื้อของกินอ่ะไอ้เหี้ย
ที่แรกอะผมยืนอยู่นิ่งๆใช่ไหมมันมันมาพูดอะไร เอ้ยอยากเตะต้นไม้เอ้ยมันน่าเตะว่ะเตะต้นไม้อะไรเนี่ยผมเลยผมยืน โอ ซี ผมยืนเปิดโปรแกรมอัดวิดีโออยู่
อ๋อ
แหม
ไอ้ช็อตมีกูคลิปกูด่าเต็มเลยเด็กนี่นะ
<laughs> ผมทักแชทบอกพี่ไงผมอัดวิดีโออยู่ แค่นี้มันจบไหมมันจบไหม คงจะจบแล้วนะ
แล้วแต่เองเลยถ้าเองจะส่งก็
เอ๊ะพ่อหนุ่ม
ปล่อยมันปล่อยมัน มันทำงานไปให้มันทำงานไป
ไปไปนอนเลือดฟ้าป่ะพี่
น้องจะเพิ่งไป พี่ขอเดินเล่นแป๊บวิวสวย
โคตรเท่เลยครับพี่
จอดรถอะไรกลางถนนอ่ะ
ลบดิลบดิลบดิ
อย่าเพิ่งครับ
ลบทิ้งดิ
ยังไงอ่ะ
อย่าลบดิน่ะน่ะลบเลย
ลบเลย จอดนานแล้วเนี่ย
ยังยังยังไอ้นี่มันยังไม่จบนะ ไอ้นี่มันไม่จบนะ
ฟุตบาทก็ห้ามจอด
เฮ้ยฟุตบาทเขาก็ห้ามจอดเนี่ยฮัลโหล
เอาที่สบายใจเด้อ
บอดก็ห้ามจอดนะครับ
ไปจอดตรงที่จอด
ครับครับ
รถฟุตบาทเขาไม่ให้จอด
ผมไปให้ครับ
กูทำไม
ไอ้เหี้ยกูจะบอกว่ากูจะบอกว่า
ที่นี่ตัวเล็กใช่ไหม
ขยับไม่ได้อะขยับเมาส์ไม่ได้อะ เมาส์กูทานหมดแป๊บนึง
น้อง มาไกลๆดิ ทำไงมันถึงจะแบบแบบยิงได้ฆ่าได้อย่างเงี้ย
เฮ้ยได้ยินว่าได้ยินว่า
มา ได้ค่าได้
มันจะยิง เออ
พี่เต๋าไม่อยู่หวะ
กูเผ็ดเลย
บู อ๋อโทษครับ
นะเว้ย
มาเลยยิงได้ค่าได้มาเลย
ไม่ใช่ในมึนจริงนะเว้ย
ใน safe zone นี่มันเท่าไหร่วะพี่
อยากโดนกระสุนอยากโดนกระสุนที่กระบาล
จัดดิจัดดิปืนให้
เพื่อนไม่ใช่โทษที
ส่งไหนนะครับส่งไหนได้ไหมครับ
สองเอาเปล่าให้สอง
เมย์น้องฝากจัดการดิใครตบรถใครตบพี่ลงรถอ่ะ
กูยิงไม่ได้มันอยู่ใน safe zone
ให้สองเอาเปล่า
เหมือนเก่งครับ
ก็มาดีก็มาดี
ก็ได้แต่พูดเหรอครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมา
ก็ไปทำตัวให้เวลแปดก่อนนะ ไปเวลแปดไปก่อนเนาะ
ครับครับครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวผมด้วยอย่า
มาเลยมาเลยมาเลยไม่กลัวคุณหรอก โอเคนะ
นี่คืออะไรครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
นี่คือไม่จบเหรอครับ
ต่อยมัด
นี่คือไม่จบเหรอครับ
อันนี้ผมพูด อันนี้ผมไม่ได้พูด โอ ซี ครับโทษที
นี่คือไม่จบเหรอครับ
โอ ซีแล้วครับ เราเล่นในบทครับผมไม่หรอ
ก็เป็น
เรเบลเปล่าเรเบลเปล่า
เรื่อง
ทำไมบริการ
ทำอะไรไม่ได้
เออทำไมบริการเยอะจังเออขอบคุณมากเลย
ไปเปล่าเรเบลเปล่าเรเบลผม
หลงตัวเองไปเปล่าหลงตัวเองเกินไป
ส่ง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 ไปเลยพี่พี่พี่คุยกันจ๋าแล้วพี่คุยกันจ๋าแล้วส่งส่งไปเลย
ส่งไปเลย
ครับครับ
ให้เพจ
เอาพี่ผมพูดในในนี่นะ ในไอซีนะ
กูปาก กูปาก
อ่ะโอเคกูยอมโดนก็ได้วะแม่ง
เปล่าไปเปล่าเปล่าเดี๋ยวเปล่าโหลเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า
ขอเฮ้ยไอ้เก๋
ยิงครับ
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า
ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ
เดี๋ยวเปล่า
พี่ซีพี่ซี
พี่ครับไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
ไปไหนครับ
ที่ขุดหอยอ่ะ
ที่ขุดหอย จะไปเออมึงมีรถยนต์ปะแซนไอหมีส่งเขาดิหมีหมีน้องหมีลูกส่งเขาดิ
เหรอ
หมีลูกไปส่งเขาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าให้ จะไปไหน
ไปหอยไปส่งเขาดิลูก
เอ่อเดี๋ยวเอาไอพีมาเดี๋ยวว้าไปให้กระดิกนิ้วเฉยๆว้าไปให้เลยอะโหครับนะเอารถไปจอดข้างในด้วย
ไปส่งหน่อยได้ไหมครับที่ขุดหอยอะ
ตรงไหน
ที่ขุดหอยครับขุดหอยอะ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง
พี่ซีพี่ซีพี่ซี
เธอเป็นวิ
แม่งเอ้ย
พี่ซีออกโรงพยาบาลให้ก่อนดิพี่ซี
ที่ฉันหาก่อนหลับตาและนอนฝันเธอ
ลูกศิษย์รู้จักก่อกวนถึงไหนครับ
ไม่ว่าใครไม่อาจ
ครับพี่
จะก่อกวนถึงไหนเรา
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ก่อกวน
มาคุยกันก่อนเร็วมาคุยกันก่อนเร็วมา
ไม่ตก
เออเมื่อกี้เราก่อกวนทำไม
เขาเขาเขาร้องเพลงเสียงดังหนีกันหนีกัน
เออก็
ไม่เมื่อกี้อะไรครับเปิดไมค์อะไรใส่
คงจะมีแต่เธอทำให้โลก
เอามาคุยก่อนเร็ว
หมุนเพียงเธอส่ง
เดินไปไหนอ่ะทำไมครับ จะจะคุยเห็นเห็นไม่คุยกันอะไรจะเอาปองเอาปืนมายิงจะจะจะได้ยิงตอนไหนเวลไหนอะอะไรคือครับ
ส่งที่เธอ
ไม่คือเราข้องใจตรงไหนหรือเปล่า
เธอเพียงคนเดียวลาเพียงเธอที่ต้องการฉันจะ
โทรเรียกมาเลย
อยากแลกหัวใจ
มาเยอะนะมาเยอะนะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
เนี่ยผมฟังในจากปากพวกคุณอ่ะอ่าไม่ต้องคุยลับหลังแบบปากเก่งก็ได้นะต่อหน้าก็ได้ครับ พวกผมมาอยู่นิ่งๆพวกผมแล้ว อย่ามาหาว่า
ไม่จบนะไม่จบนะ
ไม่ทำร้ายเด็ก อย่ามาพูดนะครับพวกผมไม่เคยทำร้ายเด็กมาก่อนนะ
พวกพวกผมไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนะครับ
ก่อนเลย
นี่คือไม่จบนะ
พวกคุณมาเฉยๆปกติอ่ะบอกอะไรอ่ะ อยากเตะนู่นเตะนี่อะไรอ่ะ
อะไรอยากเตะว่ะต้นไม้มันต้นไม้มันน่าเตะว่ะอะไรเดินรอบๆผมแล้วก็พูดอะไรกับผมอ่ะ นี่พูดใส่ผมอ่ะ
ไปเวลให้มันสูงๆก่อนเนาะแล้วค่อยปีกกล้าขาแข็ง อย่ามาหาว่าผมมานั่งทำร้ายเด็กมานั่งด่าเด็กเลยครับ
เอาเลยเอาเลยเอาให้มันสุดสิ Toxic ให้มันสุดเลย
น้อยไปนะเอาสิ่งที่สุดไปเลย
เอาเลยเอาให้มันสุดไปเลย อ้า
โทษครับโทษครับโทษครับ
อ่า
อะไรต่อครับว่ามาเลยครับ
ไม่อะไรจะจะเวลเวลเท่าไหร่ถึงจะฆ่าคนได้อะไรยิงคนได้คืออะไรครับทำไมเหรอ
ไอบอลกูมีข่าวเดียวบอก
หืมว่า
เมาส์กูแบตหมด
เฉย
ใครอ่ะ
เออเดี๋ยวกูวิ่งได้อย่างเดียวแต่กูหันเมาส์ไม่ได้
อ๋อ
ไปเรียกอีกคนมาไปมา toxic ให้มันสุดเลย
เออ มันน้อยไปอ่ะเอาเอาสุดกว่านี้ดิ
เอาเอาให้มันสุดเลยเนี่ยก่อกวนให้มันสุดเลย
เออ
ผมไปแล้วครับ
ไปไหนอ่ะอยู่ก่อนดิเมื่อกี้ toxic อยู่เลยเดินวนของผมอ่ะ
อย่าอย่าไปต่อยเขาอย่าไปต่อยเขาอย่าไปต่อยเขา
ไปไหนล่ะ เออ ต่อยอุ้ยทำไมก่อกวนเนี่ยดูดิดูดิ เอาก่อกวนได้ไหมเนาะ เอาก่อกวนดีไหมเนาะ
ก่อกวนเหรอครับ ผมไปละ
ไม่เรียกพี่มา
อยู่ในเพราะความรู้สึกดี ได้เท่านี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกิ่งพักที่พักใจ
ต่อครับต่อครับอย่าอะไรครับ
ก็ไม่ได้พี่มาไม่ได้พี่คุณมาจีจีอะไรอ่ะไม่ได้มาดิ
ไม่รู้ ผมไม่รู้คนนั้นผมไม่รู้
อ้าวตอนแรกผมไม่รู้ตอนแรกผมคุยกันเป็นน้องเป็นน้องชาย อ้าว จะแถไปไหนอ่ะคุยก่อน อ่าผมจะเป็นเพื่อนเล่นให้นะมามามา
โอ้คุณตำรวจนิ่งเฉย คุณตำรวจ โอ้เขา toxic ผมเนี่ยอ้าว
โอ้โห
อ้าวแจ้งตำรวจทีวิ่งหนีเลยอ่ะ
ตำรวจมือ
ไปแจ้งในเพจกันเองเด้อ
โอ้
ดูดิ
โอ้เกินเกิน
ไม่ผมมีแค่หมื่นกว่าบาทเอง
แจ้งตำรวจปุ๊บแล้วหนีใหญ่เลย
อะไรผมคุยกับตำรวจเฉยๆก็หนีเหรอ
ดูดิแจ้งตำรวจก็หนีเลยโอ้โหเนี่ยอ้าวดูดิ ก็มาดิครับผมจะเพื่อนเล่นให้มาดิ
อะไรนะอะไรนะให้ทั้งแก๊งเลยอะไรนะ
toxic มาจะ toxic กลับ เออมาดิ
C J
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มีมีคน toxic ผมอ่ะ
อะไรนะ
มีมีคน toxic ผม
โหลโหลว่า
เวลมีมีคน toxic ผมเวลสามกับเวลสี่อะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไอไอเนี่ยมันไม่มันไม่จบอ่ะไอเนี่ยมันไม่จบอ่ะ
เห็นมันนอนอยู่ตัดไม้เมื่อกี้อะ
มันสองรอบแล้วมันสองรอบแล้ว
มันหลายรอบแล้วอันเนี้ย
เอ้ยไปซื้อยากับหมอไปซื้อยากับหมอ
ตำรวจตำรวจ
ดูนี่มันจะทำอะไรอยู่เนี่ย หมอครับ